มาดามลิซ่าปล่อยของดีดเกิน สามร้อยเปอร์เซ็นต์แรงจัดระดับไฟลุกนะคะที่ SoFi Stadium กันดราม่าไว้ก่อนแบบนี้กิมจิเอเชียไม่มีให้เห็นนะคะเรียกได้ว่าเรียกเสียงกรี๊ดจากฝรั่งลอสแอนเจลิสแทบแตกค่ะ เปิดวันแรกเดือดทะลุเพดานความมันกันเลยทีเดียวกับโซโล่ Fuck Up the World และ Thunder ค่ะ เสียงกรี๊ดฝรั่งนี่คือดังสนั่นแสงสีเสียงทะลุนะคะจัดระดับความมันโดยเฉพาะลิซ่านะคะ จัดหนักจัดเต็มไม่มียั้งแบตเตอรี่เกิน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ปล่อยสเต็ป dance ปังระดับเทพนะคะจริต inner สะเทือนเวทีค่ะชนิดที่ว่าทั้งหอนี่คือต้อง นั่งไม่ติดปรบมือรัวกันเลยทีเดียวค่ะ ทางด้านของแฟนๆ ก็นั่งไม่ติดเช่นเดียวกันค่ะ ออกมา react ตามสื่อแน่นอนว่าทวิตเตอร์นี่คือเดือดฝุดๆกันไปเลย รายาบอกว่า ตอนนี้ฉันดูได้แค่วิดีโอของลิซ่าเท่านั้น แอล เอ เป็นค่ำคืนที่ร้อนแรงที่สุด เรามาโฟกัสกันที่ผลงานของลิซ่าต่อไป เธอมีสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบที่สุด เธอมีการแสดงที่น่ายอดเยี่ยมอยู่เสมอ ลิซ่าทำ stage ลุกเป็นไฟได้ ผู้คนไม่สามารถละสายตาจากลิซ่าได้เลย เธอมีเสน่ห์อันน่ามองที่น่าค้นหา เธอเกิดมาเพื่อเป็นร็อกสตาร์ เธอเปล่งประกายและสวยงามอยู่เสมอ เธอคือผู้ชนะในทุกครั้ง ลิซ่าคือ Wonder Woman ที่กำลังจะมาถึง เธอเซ็กซี่เป็นอย่างมากเลยนะ ลิซ่าดุดันและมีเสน่ห์อยู่ในตัวสูงมาก ลิซ่าเปล่งประกายทุกการเคลื่อนไหว ลิซ่าตัวเล็กๆ แต่เธอเดินทั้งเวทีได้อย่างไม่น่าเบื่อ Performance ลิซ่าเทพสมบูรณ์แบบ การแสดงโคตรเท่เลยลิซ่า การแสดงที่ดีที่สุดของเธอ ฮ่าฮ่าฮ่าเศร้าจังเลยที่เกาหลีไม่ได้ดูการแสดงแบบนี้ ลิซ่าควรร้องเพลงแบบนี้ที่เกาหลีใต้นะ เขาจะได้รู้ว่าเธอมีเสียงร้องที่ทรงพลังขนาดไหน ฉันชอบการแสดงของลิซ่า สนามกีฬาไม่เพียงพอสำหรับการแสดงของลิซ่าซะแล้ว โอ้โห เธอคือนักร้องนักแสดงที่สมบูรณ์แบบ ดูการแสดงที่ทรงพลังของลิซ่าสิ มันดูมีพลังมาก โคตรมีพลัง ลิซ่า my power Amazing สุดๆ เธอสวยสะกดทุกสายตาทุกการแสดง ฉันกลั้นหายใจทุกครั้งเมื่อดูการแสดงของลิซ่า โอ้โห เธอแสดงได้อย่างสุดยอดเสมอ การแสดงของเธอไม่เคยทำให้ใครเบื่อเลย ขอบคุณสำหรับการแสดงและ fancam ที่ถ่ายมาแฟนคลับให้ได้ดูนะ ลิซ่า เธอคือตัวหลักเธอมีพลังมาก ร่างกายของเธอคือสวยสุดๆไปเลยนะ ลิซ่ามีหุ่นที่สมบูรณ์แบบ ใบหน้าก็เหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้สุดๆ เธอคือป๊อปสตาร์ดาวดวงใหม่ที่น่าจับตามองในยุคนี้ ลิซ่าชุดสั่งตัดพิเศษจากหลุยส์วิตตองสุดยอดมาก โอ้พระเจ้าฉันหยุดดูเธอไม่ได้ เธอร้อนแรงทุกครั้ง เธอดูสวยและน่ารักในเวลาอันเดียวกัน แต่ชุดจุดๆ คือฉันอยากให้เธอแสดง Wonder Woman จริงๆนะ ฉันขอร้องล่ะ จังหวะนี้โคตรจึ้ง ลิซ่ากำลังทำให้เวทีลุกเป็นไฟ เธอเป็นนักร้องที่เซ็กซี่มากเลยนะ ฮอตปรอดแตกเลยล่ะ น้องลิซ่าสวยมากจริงๆ ฉันรักผลงานของลิซ่า ฉันดูการแสดงของลิซ่า ลิซ่ามอบการแสดงให้กับแฟนๆ ได้คุ้มค่าจริงๆ Oh my god Queen ลิซ่า การแสดงที่สมบูรณ์แบบร้อนแรงจริงๆนะ ฉันเป็นห่วงหูของเธอขอให้เธอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และโอ้โห การแสดงของลิซ่าสุดยอดเป็นอย่างมาก นี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ที่แฟนๆ ออกมา react ผ่านสื่อการ retweet ช่องทางต่างๆ ค่ะบนทวิตเตอร์เช่นเคยที่แม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์กันด้วยนะคะ